หลายคนสงสัยนะครับว่ากล้วยไม้นะครับจะต้องรดน้ำแบบไหน แล้วก็รดน้ำยังไงเวลายังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำว่ารดน้ำกันยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องนักปลูก Byสวนบุญประจวบนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการรดน้ำกล้วยไม้นะครับ ก็รดน้ำต้นไม้ด้วยเป็นบางส่วนนะ วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการรดแล้วก็เวลาที่ควรรดนะครับ ว่ามีวิธีการรดยังไงนะครับรดแบบไหนแล้วก็รด ช่วงเวลาไหนจะดีนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับสำหรับนะครับที่ส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็จะประมาณ 95% เนาะที่จะเป็นรดแบบสายยางนะครับสายยางก็คือแบบนี้ อันนี้นะครับก็คือแบบรดแบบสายยางแบบเขาเรียกว่าแบบว่าแมนนวลนะครับ ก็คือระบบอัตโนมือนะครับนี่นะครับสำหรับช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการรดนะครับ ก็คือช่วงเวลาตอนเช้านี้ก็จะเป็นช่วงเช้าจะถึงสักประมาณสัก10 โมงดีกว่าเนาะ ช่วงเช้านี้จะถึง10 โมงถ้าช่วงตอนเย็นนะครับ เพื่อบางคนที่รดแบบ วันละ2 ครั้งนะ ก็จะเป็นช่วง หลังบ่าย3 โมงนะประมาณ4 โมงเย็น5 โมงเย็นนี้รดได้นะวันนี้ที่ทำคลิปก็ช่วงเวลาประมาณ4 โมงครึ่งเนาะ4 โมงครึ่งนะครับ ก็รดนะครับ อย่างที่ทุกคนเข้าใจเลยนะครับ เราก็จะ รดแบบให้ทั่วเลยนะครับ รดให้ทั่วแบบว่าทั้งต้นทั้งราก นี่นะครับ ทั้งต้นทั้งรากทั้งใบ ฉีดให้ทั่วให้เขารู้สึกว่า น้ำที่เข้าไปเนี่ยให้เขาอิ่มเอิบกับน้ำเดินเข้าไปก่อน จะดูตรงที่ยังไม่ได้รดนะครับ ตรงที่ยังไม่ได้รดสังเกตดูรากเขานะครับ รากเขาจะออกแห้งๆแบบนี้นะ นี่นะเขาจะแห้งๆนะครับ แล้วดูตรงที่บริเวณที่รดนะครับ สังเกตดูก็คือรากเขาก็จะแบบว่ารู้สึกว่า สีรากนะครับ สีรากเนี่ย มันจาก ที่เป็น จากที่เป็นสีขาวตรงนี้บริเวณสีขาวตรงนี้มันก็จะออกเป็นสีเขียวนะครับไม่ใช่หมายถึงปลายรากนะหมายถึงบริเวณตรงนี้ เขาจะมีการดูดซับน้ำเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราสังเกตดูตรงนี้หรือว่าเราจับรากแบบดูรากเขาจะนิ่มๆนะครับ อันนี้สำหรับพวกกล้วยไม้สกุลหวายนะครับ หรือเป็นแคทยาก็ได้นะครับ ที่เป็นรากกึ่งอากาศที่มีวัสดุปลูกนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกว่า ถ้าเป็นพวกกล้วยไม้รากอากาศนะครับ ก่อนรดกับหลังรดจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะรดไปก่อนเนาะ นี่นะครับแล้วก็ลดไปจริงๆก็ให้มันอยู่ในช่วงประมาณสัก 1-2 นาทีนะครับถ้าเป็นรดแบบสายยางนะ ก็วนๆไปวนๆมาอยู่สัก1 นาที2 นาทีอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะได้รับน้ำอย่างเพียงพอ ฉีดให้ทั่วทั้งใบทั้งต้นเลยนะครับเพราะว่ากล้วยไม้อ่ะ เขาก็จะ ดูดซับสารอาหารหรือว่าดูดซับ น้ำด้วยทั้งทางรากทั้งทางใบด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่เราฉีดปุ๋ยก็ต้องฉีดปุ๋ยให้อาหารปุ๋ยทางใบด้วยนะครับนี่ส่วนใหญ่จะเป็นทางใบนะ สำหรับวิธี การรดนะครับถ้าช่วงไม้กำลังมีดอกแบบนี้นะครับก็ให้หลีกเลี่ยงการ โดนดอกนะครับ ไม้ที่มีดอกก็ให้เลี่ยงการโดนดอกครับยกเว้นกล้วยไม้ตระกูลหวายนะครับหวายเขาไม่ค่อยไม่จัดว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการ โดนแสงเยอะหรือว่าโดนน้ำนะครับแต่ถ้าพวกหวายเนี่ยสามารถลดโดนดอกได้เลยแต่ว่ากล้วยไม้ชนิดอื่นก็หลีกเลี่ยงการโดนดอกนะครับเพราะว่าป้องกันการที่แบบว่าเราได้ดูดอกเขาไม่นานนะเดี๋ยวดอกเขาจะโรยเร็วถ้าโดนน้ำ นี่นะครับก็ถ้ากล้วยไม้ ในกลุ่ม รากประเภทรากอากาศนะครับ ก็จะรดคล้ายๆแบบนี้ตัวนี้จะเป็นรากกึ่งอากาศเนาะจะมีวัสดุช่วยปลูกนะวัสดุปลูก ช่วยให้เขาเก็บน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู พวกกลุ่มรากอากาศพวกแวนด้าพวกช้างพวก อะไรพวกนี้เนาะไปเดี๋ยวพาไปดูกันครับ กล้วยไม้นะครับที่เป็นกลุ่มของรากอากาศนะครับที่รากอากาศก็คือรากที่จะใหญ่ๆแบบเนี้ยที่เรามองเห็นว่าเขาจะใหญ่ๆนะ พวกนี้รากอากาศเขาจะไม่มีวัสดุ ช่วยปลูกนะครับ อาจจะต้องแบบว่าจริงๆอ่ะให้ดีก็คือรดน้ำเช้าเย็นนะครับจะดีที่สุดนะครับช่วงเช้าก็เช่นกันนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นนั่นแหละ6 โมงมาถึงประมาณสัก10 โมงครับโดยประมาณนะครับอย่าเกินนี้นะครับเพราะว่าถ้าร้อนเกินไปนะ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบแดดมันร้อนนะครับแล้วเรารดน้ำไปบางทีเขาจะมีอาการแบบ ใบเขาจะบวมน้ำใบจะพองน้ำอะไรอย่างนี้นะได้นะครับแล้วก็ช่วงเวลาตอนเย็นก็เหมือนเดิมครับประมาณสัก4 โมงเย็นเนาะ4 โมงเย็นถึง5 โมงเย็นประมาณนี้ช่วงเวลานี้นะครับถ้าได้รดเช้าเย็นเลยจะดีนะช่วงเวลาที่ไม่ควรรดนะครับก็คือช่วงเวลาที่ตอนกลางคืนนะอย่างประมาณแบบ6 โมงครึ่งทุ่มหนึ่งแล้วช่วงเวลานี้ไม่ควรรดนะครับเอาไว้รดวันพรุ่งนี้เลยดีกว่านะครับเพราะช่วงเวลานั้นนะเวลาเรารดไปนะครับเดี๋ยวน้ำอ่ะมันจะไปเหลืออยู่ตามซอกใบนะ น้ำจะเหลือตามซอกใบนะครับ แล้วมันจะเกิดเป็นเชื้อราได้ครับ เชื้อราเนี่ยมันจะมี2ชนิดที่เรามองเห็นนะชนิดแรกก็คือมันจะเน่านะครับใบมันจะเน่าจะดำแล้วจะเน่านะ แล้วก็ชนิดที่2ก็คือใบเขาจะแห้งนะครับจะเป็นเชื้อราแห้งนะครับ ก็มีสิทธิ์เป็นได้นะครับมาเดี๋ยวจะลดก็คือนี่เอาให้ดูก่อนจะลดนะก่อนจะลดรากเขาจะเป็นแบบนี้นะสังเกตดูเขาจะขาวๆนะครับ ขาวๆแห้งๆนะครับแต่พอเวลาลดปุ๊บเนี่ย สีเขาจะเปลี่ยนนะครับ ถ้ากล้วยไม้สกุลหน้าอากาศเนี่ยอย่างง่ายที่สุดเลยนะครับว่าเวลาเราดูเนี่ยเราจับรากเขาดูก็รู้ ตอนเนี้ยเราจับปุ๊บเลยรู้สึกว่า รากมันจะแข็งๆนะแข็งๆกระด้างกระด้างหน่อยแต่เวลาเราลดเข้าไปอ่ะเขาจะเปลี่ยนสีนะ เขาจะเริ่มดูดซับน้ำนะครับตัวรากจริงๆเขาจะอยู่ข้างในนะตัวข้างนอกที่เราเห็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นฟองน้ำที่เขาจะเก็บน้ำไว้สำหรับให้รากเขา ให้แบบดูดซับเข้าไปนะเนี่ยพอแบบว่าถ้าเขาเริ่มอิ่มเอิบกับน้ำนะครับเขาก็จะ รากเขาก็จะนิ่ม เขาจะงอได้อะไรได้ ให้เราลองสัมผัสดูนะจะได้เข้าใจกับเขา ลดก็ลดไปเลยครับเนี่ยถ้าช่วงมีดอกนะเราก็ลดช่วงสักแค่ประมาณนี้อย่างนี้ นี่นะครับเราก็ลดไปอย่างนี้เลยนะครับอาจจะโดนบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าไปจี้ถ้าจี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ <coughs> ถ้าในกรณีที่แบบว่า ดอกเขาบานช่วงอย่างเงี้ยช่วงฤดูฝนนะครับ เขาบานอยู่แล้วก็เขาบานตอนที่ฝนตก เขาก็จะสามารถอยู่กับน้ำได้โดยปกติเพราะว่าเหมือนช่วงเนี้ยที่เขาบานตอนฝนตกเขาก็อยู่กับน้ำได้แต่ถ้าเขาไปบานช่วงฤดูหนาวนะครับที่จะไม่มีน้ำช่วงนั้นอ่ะถ้าเราไปรดน้ำโดนดอกเขาบ่อยเขาดอกเขาจะโรยเร็วนะ ไม่เป็นไร <coughs> นี่ครับเราก็จะลดประมาณนี้นะครับหลายคนแบบว่าสงสัยนะว่าจริงๆเราต้องรดน้ำยังไงถึงจะถูกวิธีมันก็ไม่มีแบบอะไรแบบขั้นตอนอะไรมากมายนะครับสำหรับการเลี้ยงกล้วยไม้นะครับก็ คือรดน้ำนะครับถ้ารดเช้าเย็นได้ยิ่งดีนะเรื่องปุ๋ยก็เป็นปัจจัยรองนะอย่างที่ผมบอกไปตลอดว่า น้ำนะครับกับแสง สำคัญที่สุดนะครับสำหรับการเลี้ยงกล้วยไม้นะอยากให้เขาออกดอกก็คือรดน้ำนะครับแล้วก็ให้ได้แสงออกดอกแน่นอนแต่ว่าต้นจะสวยแค่ไหนดอกจะใหญ่แค่ไหนนะครับก็ อันนั้นก็คือเป็นต้องเป็นปัจจัยรองแล้วก็คือต้องมีปุ๋ยมีฮอร์โมนมาช่วยเขานะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเราดูแลดีนะครับกล้วยไม้ ที่เราเลี้ยงนะก็จะออกมาดีนะครับ นี่นะ รดน้ำแบบวิธีที่2นะครับก็จะเป็นถ้า พี่ๆคนไหนที่มีสปริงเกอร์นะครับที่เป็นอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นหัวฝอยหัวหม้อหัวละอองอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันครับใช้ได้นะคือถ้าแล้วมีคำถามว่าถ้าใช้สปริงเกอร์เวลาออกดอกแล้วโดนน้ำได้ไหมคือถ้าเราอย่างที่ผมเคยบอกว่าถ้าเขาออกดอกตอนที่ เราเปิดสปริงเกอร์แล้วเขาโดนน้ำตลอดนะเขาดอกเขาก็ไม่โรยหรอกครับเขาก็คงที่นะครับแล้วก็เราก็จะเปิดอยู่ที่ประมาณ 2 ถึง 5 นาทีนะครับนี่เดี๋ยวอันนี้ถอยมาทางนี้นะ นี่นะครับก็เดี๋ยวเปิดสปริงเกอร์เลยนะครับ นี่นะ เราก็จะปล่อยให้เขาหมุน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 ไปนี่มองเห็นไหม นี่ครับปล่อยครับหมุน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 ไปพาไปตะลุยสวน อย่างนี้นะครับให้หมุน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 ไปอย่างนี้นะครับเป็นแบบว่าให้เขาทั่วเลย นะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการรดน้ำกล้วยไม้นะครับแบบง่ายๆแล้วก็เข้าใจง่ายแบบถูกวิธีนะครับสำหรับพี่ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับอยากให้แนะนำวิธีการรดน้ำ แบบถูกวิธีนะครับนี่ก็จะประมาณนี้จริงๆไม่ได้มีอะไรยากมากมายเลยนะครับก็ง่ายมากนะครับแค่เพียงบางคนนะรดผิดวิธีนะครับก็มีผลต่อต้นไม้ในกล้วยไม้นะครับสำคัญที่สุดนะครับการรดน้ำนะครับอย่ารดน้ำเวลากลางคืนนะครับ อันนี้คือสำคัญที่สุดเลยนะครับนอกนั้นก็แล้วก็เวลาอื่นเราก็รดสามารถรดได้นะครับรดเช้าเย็นได้ดีที่สุดเลยนะครับถ้าเรารดน้ำเขาดีนะครับให้ปุ๋ยเขาด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เดี๋ยวเขาก็จะออกมานี่อย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ ก็จะสวยๆอย่างนี้นะครับแล้วก็จะได้ดู กล้วยไม้แบบสวยๆแบบทนทานอย่างนี้อย่างนี้เลยนะครับให้เราใส่ใจเขานะครับนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะให้ความสวยนะครับกับเรากลับคืนมานะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ